สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครู Thitima Kanachan ครูกุ้งค่ะ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หลักภาษาไทย หน่วยการเรียนรู้ที่ 22 สระแอะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ 1 นักเรียนรู้จักสระแอะ ข้อ 2 นักเรียนอ่านออกเสียงคำที่ประสมด้วยสระแอะได้ถูกต้อง ข้อ 3 นักเรียนเขียนคำที่ประสมด้วยสระแอะได้ถูกต้อง ข้อ 4 นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน หนังสือที่เราจะใช้เรียนในวันนี้ คือแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยป.1 หรือภาษาไทยเล่มเขียวมิ้น ให้เด็กๆไปหยิบหนังสือขึ้นมาเรียนกันเลยค่ะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดภาษาไทยป.1 เล่มเขียวมิ้น หน้า 116 คุณครูจะอ่านนิทานเรื่องลูกแกะกับจระเข้ให้เด็กๆฟังเพื่อจับใจความ แล้วสังเกตคำที่ประสมสระแอะกันค่ะ ลูกแกะตัวหนึ่งเดินเที่ยวไปในป่า เมื่อเดินผ่านแม่น้ำ มันรู้สึกกระหายน้ำมาก จึงเดินไปที่ริมแม่น้ำ ขณะนั้นมีจระเข้ตัวหนึ่งอยู่ในน้ำ มันเห็นลูกแกะ มันอยากจะกินลูกแกะ จระเข้จึงร้องเชิญชวนลูกแกะให้ลงไปในแม่น้ำ ลูกแกะคิดว่าถ้าลงไปในแม่น้ำต้องเป็นเหยื่อของจระเข้แน่ มันจึงเดินทางต่อไปโดยไม่แวะดื่มน้ำ คุณครูจะให้เด็กๆอ่านออกเสียงนิทานเรื่องลูกแกะกับจระเข้โดยให้เด็กๆชี้คำและอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันค่ะ ลูกแกะตัวหนึ่ง เดินเที่ยวไปในป่า เมื่อเดินผ่านแม่น้ำ มันรู้สึกกระหายน้ำมาก จึงเดินไปที่ริมแม่น้ำ ขณะนั้นมีจระเข้ตัวหนึ่งอยู่ในแม่น้ำ มันเห็นลูกแกะ มันอยากจะกินลูกแกะ จระเข้จึงร้องเชิญชวนลูกแกะให้ลงไปในแม่น้ำ ลูกแกะคิดว่าถ้าลงไปในแม่น้ำต้องเป็นเหยื่อของจระเข้แน่ มันจึงเดินทางต่อไปโดยไม่แวะดื่มน้ำ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เรามาช่วยกันตอบคำถามจากนิทานเรื่องลูกแกะกับจระเข้กันค่ะ ข้อ 1 เรื่องนี้กล่าวถึงสัตว์กี่ชนิดอะไรบ้าง คำตอบคือ 2 ชนิด คือลูกแกะกับจระเข้ ข้อ 2 แกะมีนิสัยอย่างไร คำตอบคือ ฉลาดรอบคอบ ข้อ 3 ทำไมจระเข้จึงชวนแกะให้แวะดื่มน้ำ คำตอบคือ เพราะอยากกินแกะ ข้อ 4 เรื่องนี้จบอย่างไร คำตอบคือ แกะไม่ตาย จระเข้ไม่ได้กินแกะค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องสระแอะค่ะ ความรู้เรื่องสระแอะ สระแอะเป็นสระเสียงสั้น สระแอะประกอบด้วยสระเอและสระอะ สระเอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น สระอะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น กอแอะแกะ บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว เช่น กอลอแอะแกละ คำสระแอะที่มีตัวสะกดจะใช้รูปสระแอและไม้ไต่คู้ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น เช่น ขอแอะงอแข็ง ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว ไม้ไต่คู้จะอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่สอง เช่น กอลอแอะนอแกลน ให้เด็กๆ เปิดหนังสือหน้า 117 แล้วมาฝึกอ่านสะกดคำสระแอะ โดยให้เด็กๆชี้คำแล้วอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ แกะ สะกดว่ากอแอะแกะ แคระ สะกดว่าคอรอแอะแคระ แข็ง สะกดว่าขอแอะงอแข็ง เก่งมากค่ะเด็กๆ เรามาฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันค่ะ ให้เด็กๆชี้คำแล้วอ่านคำไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ แกะ แคะ และ แงะ เปียกแฉะ แนะนำ แวะมา แตะต้อง แซะดิน หนูแทะ แปะภาพ เยอะแยะ แพะและแกะ นัดแนะกัน ร้องแบะแบะ กินข้าวแหยะ น้ำหยดแหมะ เรานี่แหละ แหวะออกดู ตัวแคระแกรน เก่งมากค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดหน้า 118 ข้อ 2 ให้เด็กๆแยกส่วนประกอบของคำต่อไปนี้ เด็กๆจะเห็นตารางนะคะ จะมีคำ มีพยัญชนะต้น สระ ตัวสะกด และวรรณยุกต์ค่ะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ คำว่าแวะ คำว่าแวะ มีพยัญชนะต้นคือ วอแหวนค่ะ เด็กๆเติมวอแหวนนะคะ สระก็คือ สระแอะนั่นเองค่ะ มีตัวสะกดไหมคะ คำว่าแวะไม่มีตัวสะกดค่ะ และคำว่าแวะไม่มีวรรณยุกต์ค่ะ ข้อ 3 ให้เด็กๆเติมคำสระแอะให้ตรงกับภาพแล้วฝึกอ่านคำ ดังตัวอย่าง รองเท้าแตะ แบบฝึกหัดหน้า 119 ข้อ 4 ให้เด็กๆคัดคำที่กำหนดให้สวยงาม คำละ2ครั้ง เด็กๆจะต้องคัดคำด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ และอย่าลืมฝึกอ่านคำด้วยค่ะ ข้อ 5 ให้เด็กๆเขียนสรุปความรู้เรื่องสระแอะ สระแอะเป็นสระเสียงอะไร ประกอบด้วยรูปใดบ้าง และเขียนไว้ที่ใดของพยัญชนะต้น เด็กๆลองหาคำตอบนะคะ การส่งงานให้ผู้ปกครองถ่ายรูปงานที่คุณครูมอบหมาย คือ แบบฝึกหัดภาษาไทยป.1 เล่มเขียวมิ้นท์หน้า 118 และหน้า 119 ส่งคุณครูประจำชั้นในไลน์กลุ่มห้องเรียน ส่งเข้าไปในอัลบั้มวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกับการเรียนวิชาภาษาไทยได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ